สวัสดีครับ พบกับช่องส่องพระในบ้านนะครับ คลิปนี้ชมพระผงนะครับ นาคปรก นี่เป็นรุ่นแรกนะครับ หลวงพ่อสุบินวัดหนองเรือนะครับ ก็เป็นพระที่ลูกศิษย์ลูกหาต่างหวงแหนนะครับ จำนวนการจัดสร้างก็ไม่มาก วัดหนองเรือก็อยู่ที่ ตำบลท่าตะเกียบนะครับ อำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ผ่านไปผ่านมาก็แวะนะครับ ดังๆนะครับ หลวงพ่อสุบินก็ลูกตุ่มนะครับ ลูกศิษย์ลูกหา ต่างมีไว้บูชานะครับ นี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งครับ เป็นพระผงนาคปรกนะครับ วัตถุการวัตถุประสงค์การจัดสร้างดีนะครับ ไม่ได้มีพุทธพาณิชย์ เป็นการจัดสร้างด้วย จิตบริสุทธิ์จริงๆครับ เพราะนั้นลูกศิษย์ลูกหาที่ได้ไปก็ จะหวงแหนนะครับ ก็จะเป็นองค์ขนาดใหญ่นะครับ เลี่ยมพลาสติกเก็บไว้นะครับ อาจจะมีเงาสะท้อนดูยากกันนิดนึงนะครับ เทียบกับเหรียญห้าบาทนะครับ แต่ก็ไม่ใหญ่มากนะครับ ประมาณใหญ่กว่าพระสมเด็จ ขนาดทั่วไป นิดนึง ด้านหน้านะครับ ตรงมุมนะครับก็จะมีลายกระหนก สี่มุมนะครับ ด้านหน้า ออกแบบได้ลงตัวนะครับสวยงาม โทนสีออกสีดำนะครับ เป็นนาคปรก เป็นรุ่นหนึ่งครับ สังเกตนะครับตรง เนี่ยครับเป็นเกล็ดๆเลยครับชัดเจน ตรงคมชัดนะครับ นะครับปีพศที่สร้างนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ลูกศิษย์ลูกหาเยอะนะครับหลวงพ่อสุบิน ดารานักแสดงต่างๆนะครับก็ มาทำบุญกันบ่อยนะครับ กฐินแต่ละปีก็ได้เยอะทีเดียว ด้านหลังครับ ขอบนูนนะครับ นะครับด้านหลังจะมีฝังเม็ด นะครับ ขอบนูน ด้านหลังเป็นยันนะครับยันขนาดใหญ่ ด้านล่างครับดูครับ คมชัด ก็ลงตัวนะครับ สัดส่วนนะครับ สวยงาม ถ้าเห็นก็ สะสมได้นะครับ ไว้บูชา นาคปรกรุ่นหนึ่งครับ หลวงพ่อสุบินวัดหนองเรือ สวยๆครับ ฝากไปครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ